จืมซะเงาะ ต้นหอม ต้นหอม อุ้ยสวยมากเลยน่าฮัก อันนี้ด้วยนี่จืมซะ
ธิดา
ธิดา อันนี้ดู เออ อันนี้หน้าคุณรู้เขาหน้าสมบัติมันนะ คนดูสบายดีสบายดี
กันว่าไปซุกเสเป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว
มามาเศร้าละ
อาช่วงนี้จากแก่จริงทั้งทีมงานศิลปะดนตรีเขาก็จะมามอบบรรยากาศรอบระวงสัมพี อายุยกยอดยอดกันจักสองสามเสียงเพลงกันเด้
ไปนางน้ำกัน สวยที่สุดในงานนี้แล้วค่ะ สบายดี สบายดีทุกคนนะยินดีทุกคนเข้าสู่ Meeto AKHA girl เด้อยินดีทุกคนเข้าสู่เมืองเมืองแขวงบ่อแก้วเชิญทุกคนมาเที่ยวเด้อมื้อนี้คือเฮาส่งเอ้ยน้องมาเฮ็ดหยังทุ
มาเบิ่ง
บุญบั้งไฟแม่นแล้วบุญบั้งไฟเดือนหก
บุญบั้งไฟ บุญประเพณี
<laughs> ตอนนี้คือคนน่าจะหลายอยู่เบิ่งแต่เขาเจ้าจอดรถเนาะทุเนาะคือรถหลายแฮงๆบั้งไฟก็ทั้งพุ่นเนาะพาทุกคนไปนำกันเลย
แม่น
เดี๋ยวพาน้องมาสบายดีก่อน สบายด
สบายดีี เชิญมาเที่ยวเด้อ
ไปเลยนำทางเลย มาเที่ยวเนาะ
เชิญมาเที่ยวเมืองเมืองเราเด้อ
เออ จื้อได้ว่าบุญบั้งไฟนี่บ่เฮ็ดหลายหลายปีเนาะทุเนาะมาเฮ็ดปีนี้ไปทุกคนพาทุกคนไปนำกัน เขาขายหยังเด้นี่
ไผมาครุก
อีบ่บ่บ่ลิ้นไปเฮาไปอันนั้นก่อน ไปกินข้าวน้ำอ้ายเขาไปมื้อนี้คือมื้อโตบ่ได้บัตรเชิญเนาะแต่ว่า
ไปให้ปอกก็บ่
หมู่หมู่เขาได้บัตรเชิญก็เลยเอาน้องไปนำบ่บ่บ่สบายดีไทยได้บ่จืมซะจืมซะนี่จืมซะ
ต้นหอม
จืมซะเงาะ
ต้นหอม
ต้นหอม อุ้ยสวยมากเลยน่าฮัก อันนี้ด้วยนี่จืมซะ
ธิดา
ธิดา อันนี้ดู เออ อันนี้หน้าคุณรู้เขาหน้าสมบัติมันนะ อุ้ยพากันมาลิน มาโดนแล้วนางนางอยู่ที่ไหนเนาะมาขายเครื่องอ่ะ อุ้ยน่าฮักสุดเลย
เอาไปไว้นะ แล้วก็ทั้งทางบริษัท จงเค อ่าบริษัทจงเค
สบายดีสาว
นะ บริษัทจงเคแล้วก็ทั้งพลังเซ
โอ้ยสบายดีคนรอ
อ่า
อยู่เมืองเมืองมีคนรอเด้อสู่
ที่
อันนี้สบายดี
อ่าเอาก็
ซื้อหยังซื้อหยังคำเซิกคำเซิก
ได้ที่ไหน อ่าแล้วก็ทั้ง
สบายดี อุ้ยสู่เมืองเมืองมีคนรอมีคนงามก็สู่
เออ
ตอนนี้คือ มาโตบ่ได้บัตรเนาะแต่ว่ามาโตมันโมแล้วตอนนี้คือบ่มีบอลนาง
เอา
โตมันเต็ม
เออจบเชย
เต็มแง
เอาเนี่ยสักไอ้นอกมันสักไอ้นอกเนาะเออ
โตเต็มมันบ่มีบอลนางเด้
เอาซึ่ง
ไป โตเต็มเนาะบ่มีบอล
เอาซึ่งมองในฟ้าแล้วเชิญ
คนมาหลาย มาโตบ่ได้บัตรแต่ว่ามาโตมันนำโม
เอ่อท่านหุ่นเกี่ยวกับทอง ว่าท่านเลขาพรรคเมืองเอ่อซึ่งมอบ เอาไปขอบใจสำหรับ
บ่มีบอลนาง ตกลงได้นางบ่แน่ <laughs> ไม่มีที่นั่งอ่ะแกตกลงเราได้นั่งไหมอ่ะ หลายคนเลย มันบ่มีบอลนางอ่ะทุกคน สบายดี
ฮัลโหลสบายดีสบายดี
มาโดนแล้ว
ฮะ
มาโดนแล้ว
โดนแล้วมาแต่เช้าบนมาตั้งแต่งานแห่บั้งไฟ
เดี๋ยวมาตามเด้อ
โอเค
เออเพื่อนอยู่ทางนั้นอ่ะ <laughs> ไปดูหนึ่ง
มามาใหม่วะ ยังยัง
ก็บ่ได้อยากปฏิเสธได้ทุกคน
มดจอมดอ่ะ จอดอะไรเนี่ย
คนจะหลายเนาะแล้วก็อากาศก็จะร้อนๆเด้ แต่ว่าแต่ว่าโชคดีเพราะว่ามันมีลม แต่ก็คันถ้าเทียบใส่บอนอื่นเมืองเมืองก็จะเป็นเมืองที่บ่ได้ร้อนปานใด เออเอาบ่มีน้ำก้อนอ่ะ
ไปแล้วก่อน
โอ้คิดว่ากินเบียร์สด
จะกินน้ำก่อนแล้วจะกินเบียร์
จะกินน้ำก้อน น้ำก้อนปนเบียร์จ้า
เป็นว่าจากทางคณะกรรมการเพิ่น ได้มอบผลประกาศไปย่องยอ
อุ้ยทุกคนมาเห็นอาลีอาลีสวยมากเลยอาลีใส่ผ้าซิ่นด้วยอ่ะทุกคนดูสบายดีสบายดี
ขั้นแข่งขั้นเมือง หรือว่าใบส้มเสเป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว
มามาเสาแหละ
ช่วงนี้จากแก่จึงทั้งทีมงานศิลปะดนตรีกระบมอบประกาศรอบระบงสัมพี กระบมอบเป็นเกียรติให้แก่ทั้งฐานบรรณาคำศรีประเสริฐ พร้อมด้วยภรรยา
จิบจิบหน่อยนึงหน่อยเดียว
และทั้งฐานหุบแก้วอ้อยแคมทองกระบพร้อมด้วยภรรยา
โอ้ยเมื่อนี่คือแต่งงามแท้
กระบสองคันด้วยกัน บอกไปทางการนำบนได้นำหน้าประทางป่าทั้งปีทั้งนอกป่าทั้งแขกผู้เกียรติเอายงด่วน
ได้ติบลายบอเป้ธงมาย้ายปะเน่ อันนี้คือธงมันอย่างคือว่างามแท้
จักสองสามเสียงเพลง
ขอได้บอมีอีกบอ
สำหรับทั้งพี่น้องบนอยู่ทั้งในตัวตามที่สิบกันว่าทั้งสาพันบ้าน
เอาตัวไม้ที่โบแมนตัวเน่เนาะ
บ้านลานคุณเมืองบนกระบอกเบอร์นี่ ยังบ่ทันลงแข่งลงขากันบ่น้อง
นั่งน้ำกันบอ
ยกยกยอดยอดน้ำกันจักสองสามเสียงเพลงก็ได้เอา
ไปนั่งน้ำกัน
การซื้อเสริญเป็นพิเศษทั้งทานบรรณาคำศรีประเสริฐ
จิบจิบหน่อยเดียวซื้อๆมื้อนี้นะจะบ่เมา
พร้อมด้วยทั้งทานหงแก้ว อ้อยแคบทองเรากระบอกพร้อมด้วยภรรยาพร้อมด้วยคุณพระเนี่ย
ไป นั่งน้ำกัน ตามตามตาม ตามนั้น
บริการทั้ง
หน่อยเดียวจิบจิบ
วิธีปล่อยบั้งไฟกระบอกมอบให้ทั้ง ครูบาเพิ่นได้ปล่อยเนาะปล่อยเป็นบั้งไฟผู้
เดี๋ยวมาตามเดี๋ยวมาตาม อันนี้จะเป็นบังไฟเนอะทุกคนคือมันหลายแหงมันมันมีหลายๆบ้านมาร่วมนำกันเนาะ เยอะมาก ยาว มีซี่บังอ่ะ ให้ไพ่นางให้ไพ่นาง หลอกให้ไพ่นาง
เออเอาให้อันผู้ที่เข้ามาซื้อบังไฟนั่ง
เออผู้ใดมาซื้อบังไฟสามารถนั่งได้ ไอ้นาง บ่
บ่
บ่นาง
ตอนนี้มาขายบั้งไฟ
สบายดีแม่นไผได้นางแม่นไผได้นางเอ้ยนางได้บ่
นางไฟเอาหลายๆคนเลยนางไ
อุ้ย โอ้ยคนที่สืบมานางแล้ว
นั่งเบิ่งนะเบิ่งนะ
ว้าว เท่มากเลย ปลาใหญ่แท้ ใหญ่ สบายบ่หัวหน้า อยากเขินแต่บ่มีเงินซื้อบั้งไฟได้เฮ็ดจังได๋ ทางหลังเขาเจ้าจะฟ้อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเจ้าก็สิจุดบั้งไฟอยู่บ่นี่ทุกคนเห็นบ่เห็นบ่เขาสิจุดบั้งไฟอยู่นี่แต่ว่าทางข้างโอ้ยไฟดับติเมืองเมืองไฟดับอีกแล้วทุกคนเขาเจ้ากำลังฟ้อนแต่ว่าไฟดับเออไฟดับจ้าสบายดีขาดเนาะ <laughs> เสียงแหงเลยคุณพี่หน่อยแท้
นี่มั่งมั่งมั่งเหรอ
หน่อยแต่เสียงดัง
เอาน้องอยู่ซะ
นี่ทุกคนทั้งนี้ก็จะเป็นของบ้านอย่างนี้เขตตลาดเข็มทองมีหลายบ้านเนาะประดับประดาสีสันก็จะสวยงามแบบนี้ทุกคนเห็น
อ่าแล้วก็ทาง
อ่ะอ่า
เอ่อต้องพอดีค่อย
อ่ะอาเลียนี่เห็นยังโอ
โอ้ค่อยลมกันไป
เห็นยัง
มื้อนี้เนาะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เออ
อันคนเนี้ยโสดฮักกับอกหักมาใหม่ๆนั่นแหละ
ฮักกับอกหักมาใหม่ๆสิ
กระว่าหอแรง
แฟนแฟนบ่สนใจ
อาลี
ทางหัวหน้าเพิ่น
อ่ะ
อาลีโซเดอ
ก็ทำสูงเป็นมูลค่าห้าแสนกีบขอเสียงตบมือจากทั้งพี่ทั้งน้อง
สวยงามมากสวยที่สุดในงานนี้แล้วค่ะ
เอวสั้นหกหกสั้นสุดท้าย
เอาห้องหมอเมืองเมืองมีคนเจ็บมาสวยเสียเด้อ